นะครับอันนี้เรียกว่า มโนธรรม นะครับ ให้ ยกตัวอย่างนะครับเราเห็นเขาฆ่าหมูเนี่ย ทุกท่านเห็นแล้วสงสารไหมครับ เห็นแล้วสงสาร ให้ทุกท่านไปฆ่าอยากจะฆ่าไหมครับ ไม่อยากเนี่ยมันออกมาจากจิตของเรา นะคิดก่อนทำมันคือจิตสำนึกของเราทำไปมันไม่ดีผิดบาปสงสาร แต่ที่นี่เราไปเห็นหมูหันหมูย่างตามตลาดเป็นไงอยากไหมครับ อยากเพราะอะไรครับ เพราะกิเลสของเรานั่นเอง จากที่มีจิตมโนธรรมสำนึกก็ไม่มี นะทำให้หายไปจากมีจิตสำนึกครบอยู่แล้ว มันก็หายไป นะครับเพราะฉะนั้น มโนธรรมสำนึกนี้สำคัญเช่นเดียวกันมันออกมาจากจิตสำนึกของเรานะครับหรือเรา พูด คำที่รุนแรงไปเราก็คิดก่อนคำนี้มันไปแทงใจดำเขาไหมไปแทงใจเขาไหมทำให้เขาเสียใจไหมเราคิดก่อน นี่คือจิตสำนึกของเรา นะหรือการกระทำเนี่ยมันไปผิดบาปไหม นี่ฮะ คือจิตสำนึกของเรา และถามว่าสูงท่านนะครับถ้าให้ทุกท่านไปปล้นร้านทองเนี่ยจะไปไหมครับ เพราะอะไรครับกลัวโดนจับกลัวไปไม่รอดเห็นไหมครับเราก็จะมีจิตคิดก่อนเห็นไหมครับ เราจะคิดก่อนทำถ้าคนไม่มีจิตสำนึกก็จะทำอะไรก็ทำเลย นะครับนี่คือ สำคัญเช่นเดียวกันคือมโนธรรมสำนึก นะครับ